เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มาไม่ค่อยเช้านะ เพราะว่าเมื่อคืนผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ทำชดเชยให้นะครับสำหรับประเด็นข่าวแรกครับ ถ้าคุณท่องยุทธภพ YouTube และเป็นคนที่ชื่นชอบคอนเทนต์แนวเกม First Person Shooter คุณน่าจะรู้จักกับ Michael Greshek อ้าว ไม่รู้จักเหรอครับ เขาเคยเป็นอดีตผู้เล่นอาชีพของเกม ซี เอส โก จากทีม eSport นพเมคา หรือว่า คลาวด์ ไนน์ นั่นเอง ก็ยังไม่รู้จักอยู่ดีใช่ไหมฮะ ถ้าผมบอกว่าเขาคือ Shroud แล้วก็หลายคนก็คงจะร้องอ๋อกันอย่างแน่นอน อย่างที่ผมเกริ่นไปครับ เขาเป็นอดีตนักกีฬา eSport แต่ว่า retire แล้ว แล้วก็ผันตัวมาเป็น content creator แนวสตรีมเมอร์ซึ่งโด่งดังทะลุโลกกันไปเลยนะ ผมชอบดูคอนเทนต์ของ Shroud เป็นการส่วนตัวนะ คือเขาก็ดังน่าจะพอๆกับ ด็อกเตอร์ Disrespect อะแต่ว่าบุคลิกของด็อกที่เป็นการแสดงเนี่ยมันจะแก่นแก่นห้าวๆ กวนส้นตีนหน่อยๆนะ แต่ Shroud จะสุขุมพูดจาดีแล้วก็น่ารักกว่า ผมชอบเวลาเขาวิเคราะห์อะไรเกี่ยวกับเกม First Person Shooter หรือว่าเรื่องต่างๆของวงการเกมเนี่ย เพราะด้วยความโด่งดังเขาก็เลยถูกเชิญไปทดสอบเกมอยู่บ่อยๆนะฮะเขาเคยทำนายว่า Apex Legends แล้วก็ Valorant เนี่ยจะโด่งดังเป็นพลุแตกตั้งแต่เกมยังอยู่ระหว่างการพัฒนาเลย เพราะว่าเขาได้จับเกมก่อนนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นถือว่าความเห็นของเขาเนี่ย solid พอสมควรเลยทีเดียว เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเกิดเรื่องใหญ่ในวงการสตรีมเมอร์ครับ เมื่อ Shroud ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในดาราตัวท็อปของ Twitch ประกาศเซ็นสัญญากลับมาเล่น e-sport อีกครั้งในสังกัดของทีม Sentinels ในเกม Valorant และจะร่วมทัวร์นาเมนต์การแข่งขันทั้งหลายกับทีมในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ เรื่องนี้น่าติดตามในหลายมิติครับ ตั้งแต่ประเด็นว่า Shroud เนี่ยถือว่าอายุมากแล้วสำหรับนักกีฬา e-sport สายเกม shooter นะฮะ เด็กๆนี่เล็งยิงกันพระกาฬว่องไวทุกคน แล้วเขาจะสู้คนอื่นได้ไหม คือสำหรับมาตรฐานระดับสตรีมเมอร์เนี่ยแน่นอนว่าเขาเก่งมากนะ แต่ถ้าเล่นแข่งกับทีมสุดแกร่งของโลกเนี่ยจะเป็นยังไงเราคงต้องมารอดูกัน แต่ตำแหน่งที่เขาเล่นจะเป็น smoker ประจำทีมครับ ไม่ใช่ตัว fragger หรือว่าตัวเปิดนะ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของคนมีอายุก็น่าจะช่วยได้มากนะ คือผมชอบวิวัฒนาการแบบนี้ของ e-sport นะถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงนะว่าคนอายุมากหน่อยก็ยังแข่งขันได้นะ เหมือนทีมฟุตบอลที่มีตั้งแต่เด็กวัยรุ่นอายุ สิบแปด จนกระทั่งรุ่นเก่าอายุแบบ สามสิบ บวกบวกอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวดีมากๆเลย อีกด้านหนึ่งคือ Sentinel Valorant เนี่ยเป็นทีมจากประเทศอเมริกาที่มีแฟนแล้วก็คนรักค่อนข้างจะเยอะครับ พวกเขาเล่นเก่งฝีมือดี แถมยังมี TenZ ซึ่งถือว่าเป็นดาราหน้าใหม่ที่เป็นซุปตาฮอตมาก ยิงคมหน้าตาดีนิสัยเป็นกันเองนะทำให้สร้างฐานแฟนในทีมได้เพียบครับ รอบนี้ทีม Sentinel น่าจะมีคนติดตามดูกันเยอะเลย และไม่ว่าสุดท้าย Shroud จะกลับมาได้อย่างเต็มตัวหรือไม่ แต่สุดท้ายคนที่ชนะและได้ผลประโยชน์แน่นอนก็คือ Riot แล้วก็ Valorant นั่นแหละครับที่จะได้ผู้ชมเพิ่ม อย่างแน่นอน ประเด็นที่ สองสำหรับวันนี้ครับ Digital Extreme ผู้สร้าง Warframe ครับ ได้เปิดตัวเกมใหม่ของพวกเขา Soulframe พร้อมปล่อย trailer ตัวแรกของเกมออกมาด้วย ซึ่งก็ยังเป็นแค่ ซี จี trailer นะครับ ไม่มี gameplay แต่ดูทรงแล้วเกมจะมีความแตกต่างจาก Warframe แบบเหรียญคนละด้านเลย ทีมงานบอกว่าในขณะที่ Warframe นั้นเป็นเกมยิงที่มีความรวดเร็วว่องไว แต่ว่า Soulframe จะเป็นเกมเน้นการต่อสู้ระยะประชิดที่หนักแน่นแต่เชื่องช้า ธีมของ Warframe เป็นไซไฟแต่ Soulframe จะดูเป็นแฟนตาซีหนักมากครับ อย่างไรก็ตามรูปแบบของเกมน่าจะไม่พ้นการ grinding ฟาร์มของหนักๆเหมือนกันแน่ๆ ใครชอบเกมแนวนี้หรือเป็นแฟนของทีมพัฒนานี้ก็รอดูตัวเกมตอนเปิดให้บริการแล้วกันนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ รัฐบาลอังกฤษออกแถลงการว่าอุตสาหกรรมเกมจะต้องจัดการระบบ Loot Box ของตัวเองให้ดี ไม่เช่นนั้นทางการจะดำเนินการอะไรสักอย่างเพื่อควบคุมมันอย่างแน่นอนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับหน่วยงานรัฐของประเทศอังกฤษทั้งกระทรวงดิจิทัล วัฒนธรรม สื่อและก็กีฬา ย้ำอีกครั้งนะว่านี่หน่วยงานของประเทศอังกฤษนะครับ ไม่ใช่หน่วยงานไทยนะครับ ออกมาเรียกร้องให้มีการตั้งข้อกำหนดให้เด็กๆไม่สามารถใช้งานระบบกาชาได้ นอกจากจะได้รับความยินยอมจากพ่อแม่ผู้ปกครองครับ เพราะว่าผู้ที่ใช้งานในระบบนี้เนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงต่อปัญหาทางสุขภาพจิต การพนัน แล้วก็การเงินทั้งยังเตรียมที่จะจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมาร่วมกับบริษัทเกมทั้งหลายเพื่อตั้งมาตรการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างประนีประนอมแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับฮอลแลนด์หรือเบลเยียมที่บอกว่าระบบนี้ผิดกฎหมายไปเลย ผมว่าสุดท้ายแล้วอุตสาหกรรมเกมก็อาจจะต้องหนีแล้วก็วิวัฒนาการจากระบบนี้ไปนะ เอาจริงๆแล้วมันยังมีวิธีอีกมากมายที่พวกเขาจะทำเงินได้อย่างแฟร์ๆไม่ว่าจะเป็น Battle Pass หรือ skin ที่คุณจะขายแพงเท่าไหร่ก็ได้ก็ขายไปเถอะนะ อย่างน้อยมันก็ตรงไปตรงมากว่าระบบแบบนี้ครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปครับ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมพยายามจะดู Resident Evil ทั้งเวอร์ชันหนังใหญ่แล้วก็เวอร์ชันซีรีส์บน Netflix นะ แล้วก็พบว่ามันดูยากมากครับ หลับแล้วหลับอีกดูเท่าไหร่ก็ไม่จบสักทีนะ กะว่าจะรีวิวก็รีวิวไม่ได้นะ แต่ผมดูหนังไทยเรื่อง Fast and Feel Love จบนะครับ ผมว่ามันเป็นหนังที่ พูดยากไง ไว้เรามานั่งคุยกันเรื่องนี้ดีกว่านะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับข่าวเช้าวันนี้มาสายเล็กน้อยนะ ต้องขออภัยด้วย วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไป อย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยเมื่อวาน ผมเล่น Power Wash Simulator ไปสนุกมากนะ ลองไปดูกันได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ